อ่ะดีไปคุณปางส่งมา ดีดีดีได้แล้วอ่ะคุณอุดรส่งมา คุณอุดรส่งมาหรือว่าเธอส่งไปเนี่ย อ่า อ่ะดีอ่ะมาคุณวนา อ่ะดีละอ่ะ ลุกขึ้นยืนนี่ลุกขึ้นยืนส่งนี่ ยืนส่งนี่ มันไม่ถนัดหรือเปล่า อ่าโอเคเอาเลย ส่งเลย อ่าได้แล้วใช่ไหม ตัวเองก็ได้ด้วยนั่นแหละเอาไปไปดี เอาดีๆเอาดี อ่า ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้ว เวลาเราส่งไปอ่ะ พลังดีๆอ่ะ เราก็จะ หมายถึงว่ามันก็มีพลังต้านไป เยอะหน่อยนะ เรื่องตรงนี้ นี่